ครับเราให้ดูพลอย เพทายนะครับเม็ดนี้5กะรัต เป็นรูปหยดน้ำสวยนะครับเพทาย ตรงกลางใส แล้วก็ล้อมด้วย ธรรมชาติด้วยพลอยสี ฟ้าน้ำทะเล เท่ากับว่าตรงกลางขาวล้อมด้วย สีฟ้าน้ำทะเลเพราะตรงกลางมันโล่งเป็นพลอยที่ธรรมชาตินะครับเนื้อ 100% นะครับ5กะรัต เม็ดนี้ก็สวยนะครับเป็นเพทายแท้นะครับเก่า ครับข้างๆก็เป็นพลอยมรกตเราจะ หยิบให้ดูนะครับไซส์5กะรัต37นะครับ พลอยเพทายหยดน้ำเม็ดนี้สวย ตรงกลางสีขาวโล่งเป็นสิริมงคลว่าสีขาวใสนะครับ ก็สวยอีกแบบนึงขอบเป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะเป็นเรื่องธรรมชาติของธรรมชาติ ธรรมดาต้องเอาสีมาล้อมแต่นี้ ไม่ต้องใช้พลอยล้อมสีธรรมชาติจากพลอยเองครับสีฟ้าน้ำทะเลนะครับ สนใจก็โทร087-1505601นะครับ